สวัสดีครับอยู่พี่อามและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stickman War Infinity Battle นั่นเองนะครับผม ลุยกันต่อเลย โหมด Classic Campaign ครับ เล่นต่อกันไปเลยครับ 24/364 นะครับ เราก็จะเล่นไปจนถึง 24 25 26 27เนาะไปกันทีละ 4 ภารกิจนะครับ เราจะได้เจอกับอะไรครับปลดปล่อยเพิร์ดแลนด์ครับอาชิดอนและซอสวาดผนึกกำลังกัน เฮ้ยเดี๋ยวพี่อาร์มยังไม่ได้ไอ้นี่เนาะยังไม่ได้อัพ skill อะไรเลยนะครับ โอ้โห ให้กองกำลังเรามาแบบนี้ โอ้แล้วฝั่งนู้นจะสู้เราได้เหรอครับ ไม่ได้เป็นห่วงว่าฝั่งเราจะสู้ได้ไหมนะ เป็นห่วงว่าฝั่งนู้นจะสู้เราได้หรือเปล่า โอ้ให้กองกำลังเราสตาร์ทตั้งต้นมาโหดเกินไง พี่อาร์มว่าพี่อาร์มคงไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะนะ คงอยู่เฉยๆนี่ก็น่าจะสามารถชนะได้แล้วล่ะ แต่จริงๆอยากดู skill นะ มันจะมีพวก skill พวกอาชิดอน fire อะไรพวกนี้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้ว ไปหาเขาก่อน ของเขาเป็นอะไร skin ไฟเหรอ มันจะว่าเป็น skin ไฟก็แปลกๆไหม ก็แลไม่ค่อยใช่เท่าไหร่นะครับ คือมันเหมือนจะเป็นไฟแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ skin อะไรเลย เราก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราจะโดนสะท้อน damage นะ ไม่โดนอะไรเลยครับ โอเค เอาเข้าไปครับ โอ้โห เราได้ยักษ์มาอีก ทำยังไงเราถึงจะแพ้ครับ ถ้าเป็นแบบนี้ <laughs> แต่ไม่แน่นะ หลังๆเราอาจจะภารกิจอาจจะยากกว่านี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเขาแบบปล่อยให้เราชนะไปก่อนอะไรเงี้ยให้เราได้ใจอะไรแบบนี้ ฝั่งเขามาเป็นจอเว่ครับ คราวนี้เรารับหน้าบ้านก็ได้ครับ พี่อาร์มอยากรู้ว่าถ้าเราสั่งเข้าบ้านเนี่ยยักษ์จะเข้าบ้านไหม ถ้าเป็น Stick War Legacy ยักษ์จะไม่เข้าบ้านนะครับ อันนี้ก็ไม่เข้าเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ยังมีความ original อยู่เล็กน้อยนะครับ มีความเหมือนต้นฉบับอยู่ แต่จะเหมือนอะไรยังไงไม่รู้ครับ เราได้จอเวทมาเหมือนกัน โอ้โห เขาได้จอเวทมากี่คน 3 2 คนครับ เราได้จอเวทมา1คนนะ เขาให้เราฟรีๆมาครับ ก็ ขอบคุณแล้วกันนะครับ เราต้องขอบคุณเขาเพราะเขายกทัพมาช่วยเรา ในขณะที่เราก็ นักธนูเบิ่มๆครับ นักธนูของเราเป็น skin น้ำแข็งนะครับ เวลายิงโดนเขามันจะติด slow ติดช้านิดๆนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีโอ้โหเขาก็มากันเยอะนะ ก็ไม่ใช่ว่าเราชนะได้ง่ายๆแบบแบเบอร์นะครับ ก็มีความรู้สึกว่า ก็ยากพอสมควรอยู่ มันจะมี unit ของเรา ถึงสั่งโจมตีแล้ว แต่ว่าก็เดินตามหลังคนยักษ์อยู่ดีนะครับ เอากองกำลังเสริมมาอีกครับ เอาก็คือยักษ์แท้งเหรอเนี่ยแทนที่จะเป็นพวก สเปียร์ตอนแทงนะครับ กลายเป็นว่ายักษ์แทงเอาไม่เป็นไรใครจะแทงก็ได้ ภารกิจนี้น่าจะจบตรงที่ว่าเราน่าจะชนะสบาย โอเคครับสบายจริง เราเคลมของกันครับ โอเคเคลมได้เสร็จปุ๊บ มี target เป้าหมายอะไรไหมอ่ะเอาเพชรมาก่อน เอาอะไรได้เอามาก่อนครับ ทีนี้เราไปอัพนู่นอัพนี่ดีกว่านะครับ คลังแสงอยู่ตรงไหนอะพี่อามจำไม่ได้ อันนี้ไงคลังแสง อะไรที่อัพได้ก็อัพต่อไปครับ โอเค มันก็จบกันแค่นี้แล้วนะ ถ้าพี่อาร์มไม่เอาเป็น skin น้ำแข็งแต่เป็น skin leaf skin ใบไม้แทนก็น่าจะดี คนยักษ์ใส่ skin ไม่ได้หรอครับ ไม่มี unit คนยักษ์นะ แสดงว่าคนยักษ์ใส่ skin ไม่ได้ ร้านค้า นี่มี spearton ทองด้วยนะครับ แล้วก็ทหารระดับสูงเดี๋ยวเราลองใช้ดู ธนูฝนอาชิดอนความบ้าคลั่ง spearton ธนูฝนเอามาก่อนเดี๋ยวลองใช้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ภารกิจที่ 25 ครับ 364 ครับ การโต้ตอบของซอสวาดครับ ก็ยังเป็นภารกิจเอาชีวิตรอดอยู่ ดูกองกำลังซิเขาให้อะไรเรามา อ๋อ ได้ให้เป็นซอสวาดมา เราเป็น skin ใบไม้นะครับ เราก็จะสามารถสร้างได้ไวขึ้นนั่นเอง หมายถึงนักธนูเรานะอาชิดอนนะครับ ในขณะที่ miner ของเราก็เป็น skin ใบไม้เหมือนกันนี่นะ ทีนี้เราก็จะสร้างนักธนูเบิ่มๆเลย อ๋อ ถึงจะเป็นการโต้ตอบของซอสวาดแต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นซอสวาดบุกมานะครับ เป็นอาชิดอนครับ เราควรมี spearton คนหนึ่งนะครับ จริงๆ เราควรมี spearton เดี๋ยวกลับเข้าบ้านก่อน เขายิงหน้าเราได้ครับ เราต้องรับศึกในบ้าน เฮ้ย โอ้กำลังเสริมมาพอดี ถ้าอย่างนั้นก็ดีครับ เรายืนอยู่หลังยักษ์ได้ นอกจากนั้นแล้วเรายังได้จอเวทมาอีก4โอ้โห มันก็ง่ายไปไหมล่ะถ้าเป็นแบบเนี้ย ดูว่ากองกำลังเสริมเขาเป็นอะไรมาเขาไม่มีอะไรเลยครับ เขาไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ แต่ในขณะที่กองกำลังเสริมเรามานี่ยิ่งกว่ากองกำลังหลักเราอีกนะ ทัพเสริมดีกว่าทัพหลักอีกครับ งั้นพี่ก็เอาทัพเสริมไปลุย ทัพหลักอยู่บ้านแล้วกันนะ มากันแล้วครับเขาเป็นจอเวท2ครับ ไม่น่ากลัวเลยเราจอเวทตั้ง5คนน่ะเขาให้เรามานะครับ ก็ต้องขอบคุณ ที่ให้เรามาตั้ง5คนนะครับ ตอนนี้นี่ก็ยิงกันรัวๆครับ ฝั่งนู้นเขาก็มีธนูเยอะนะเขาเห็น คือ ฝั่งเขาก็รู้นะว่าธนูเยอะมันทำให้ได้เปรียบนะครับ เขาก็มีธนูมาเบิ่มๆเหมือนกัน ทางฝั่งเรานี่เป็น skin ใบไม้ถึงแม้จะสร้างได้เร็ว แต่มันก็ไม่ติด slow เหมือนกับ skin น้ำแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ประโยชน์แค่สร้างเร็วเนาะ ประโยชน์อย่างอื่นไม่มีครับ แต่ว่าไปนะ สร้างเร็วก็ถือว่าดีนะครับ มันสามารถปั๊ม unit ได้ไวมากเลย ซึ่งนั่นก็ทำให้เราจบเกมได้แบบ รวดเร็วเลยทีเดียว จะเร็วไหมครับ ฝั่งนู้นมาแล้วครับกองกำลังเสริมครับ ไม่ต้องให้ออกจากบ้านครับ อยู่ตรงนั้นกันแหละ ยิงตายกันรัวๆ แม้แต่ spearton ที่กางโล่มาก็ยังไม่สามารถหยุดนักธนูเราได้2นาที36วินาทีครับ ก็เหมือนเป็นค่าเฉลี่ยของการเล่นเกมนี้เนาะในแต่ละภารกิจ พยายามจะเล่นประมาณนี้แหละ236 237 ประมาณนี้นะครับ244 245 นะครับลุยกันต่อ2ไม่ใช่2 26/364 ครับปลดปล่อยเวทวินครับอาชิดอนและ spearton ร่วมมือกันโอเคของฝั่งเขามาเป็นแบบนี้ ยักษ์2ฝั่งเราได้เป็นกำลังเสริมอะไรมายักษ์2เหมือนกันนักธนูออกมาก่อนพยายามลองใช้อาชิดอน fire ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ใช้ไปละ มีธนูโปรยลงมาครับแรงไหมก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะครับ ทีนี้ลองเอาพวก spearton unit พิเศษออกมาได้เป็นเกาะทองมานะครับ แล้วก็ unit elite อู้ elite ออกมาเยอะนะ4คนที่เป็น spearton แล้วก็4คนที่เป็นนักธนูนะครับ ก็มาเสริมกำลังกับนักธนูของเราที่เรามีอยู่ แล้วเราก็ไล่ไปบุกฝั่งนู้นเลยครับมี elite อีกไหมเอา spearton ออกมาครับ กอทองออกมาโอเคไปเลยถ้าอย่างนี้จบได้เร็วนะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พี่อาว่าจบเร็วมามันก็เร็วอยู่แล้วแหละเพราะว่าเรามีพวกกองกำลังเสริมมาช่วยนะครับกองกำลัง elite ครับ แล้วพวกกอทองพวกนี้เนาะศัตรูเรียกกำลังเสริมมาแล้วครับไหนครับกำลังเสริมศัตรูครับระวังนะครับบ้านจะแตกครับ ถอยก่อนก็ได้อะอยากสู้กับกองกำลังเสริมศัตรูอะ แล้วทำไมพี่ไม่ออกมาล่ะพี่ไหนกำลังเสริม เขาเข้าบ้านแล้วเขาไม่ออกมา อย่างนี้เขาก็แพ้เราอะดิโดนนักธนูยิงป้อมเข้าไปเดี๋ยวก็แตกครับ ไงเห็นไหมเพิ่งออกมา ช้าไปแล้วเพื่อนต่อไปก็เป็น 27/364 นะครับปลดปล่อยเวทวินอีกละ <laughs> ปลดปล่อยกันบ่อยเหลือเกินคราวนี้เขามาเป็นพวกนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องอะไรมากเหมือนเดิมครับใช้วิธีเดิมทำแบบเดิมแตกต่างตรงที่ว่าคราวนี้พี่อันจะสร้างคนเก็บแร่มาเพิ่มด้วยนะโอ้กำลังเสริมเราออกมาเป็นซอสหวานด้วยครับคราวนี้ออกกำลัง ฝั่งนู้นไม่มีกองกำลังอะไรเลยอ่ะของเรานี่เสริมรัวๆนะ อันนี้ถือว่าเราโกงมากนะครับ เรามีกำลังเสริมออกมารัวๆเลยฝั่งเขาไม่มีอะไรออกมาเลยครับอย่างที่พี่ยามบอกนะไม่แน่นะครับ ภารกิจแรกๆเนี่ย20ภารกิจแรกนี้เขาอาจจะอ่อยให้เราชนะง่ายๆนะครับให้เรามีกำลังใจในการเล่นต่อนั่นเองนะ เฮ้ยถึง unit จะออกกันมาเยอะกองกำลังเสริมออกมาเยอะยังไงนะครับแต่ก็เหมือนกับว่าเราก็เฮ้ยเราแพ้เขาเหรอ กองกำลังที่ออกมาของเรากับกองกำลังที่ออกมาของเขาเหมือนจะเสมอกันนะครับแต่ว่าเรามีอาชิดอนอย่างเยอะไง อาชิดอนจะยิงเข้าหรือไม่ครับไม่เข้าครับ ถอยก่อน เขากับเราน่าจะอยู่กันแบบนี้ไปสักพักหนึ่งจริงๆต้องมี spearton ด้วยนะแต่ว่าเราไม่ต้องรีบสร้างก็ได้ครับเข้าเข้าออกกันแบบนี้ก็ทำให้เราได้เปรียบละยิงหน้ามันนั่นแหละครับเขาจะยืนให้เรายิงไหมไม่ถูกต้องแล้วล่ะต้องไม่ยืนให้เรายิงต้องกลับบ้าน พอเขากลับเราก็กลับครับเดี๋ยวเขาก็มา น่ะมาละ พอเขามาเราก็ไปยิงหน้าเขาชึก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 ตายกันไหมยังไม่ตายครับใครเห็นก็ว่าตายแต่ก็ใกล้แล้วล่ะเราวนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับนักธนูเราสร้างเร็วนะ เป็น skin ไม้นะครับมากันแล้วครับเขาออกเราเข้าครับ ยิง ตายโอ้ spearton แถวหน้าตายหมดเจ็บไหมจุกไหมครับทีนี้เราเอา spearton ออกมาบ้างดีกว่าครับ spearton คนเดียวก็สามารถจะบล็อก damage ได้แบบหรูๆละของเขามาเป็นดาบยักษ์คือมันไม่ใช่เป็นอะไรหรอกมันก็คือซอสหวานธรรมดานั่นแหละแต่ว่ามันเอาดาบยักษ์มาเฉยๆครับ ไม่ได้มันไม่ใช่เซโนโฟนอะไรทั้งสิ้น โอเค ทีนี้เราบังคับ เจ้า spearton ยักษ์คนนี้ spearton ธรรมดาแหละเพียงแต่ว่าตัวมันใหญ่ แล้วก็ไปยืนตรงนี้ครับบล็อก damage เอาไว้ตั้ง spearton มาเพิ่มสำรองกันไอ้คนนี้ตายครับเนี่ยเรายืนบล็อกแบบเนี้ยเดี๋ยวเราก็ชนะละกำลังเสริมศัตรูมาแล้วครับแต่ว่าฝั่งเขาก็ยังไม่เอา กำลังเสริมมันมาแต่มันก็แบบก็ยังวนเวียนอยู่กับเราเนี่ยยังยิงเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราได้ยิงป้อมฟรีๆนี้ชนะแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับมันเป็นบั๊กใช่ไหมเออน่ะมันเป็นบั๊กจริงๆอันเนี้ย3นาที14วินาทีครับมัวแต่เอาเวลาไปสร้างนักธนูเนาะเคลมของกันสักเล็กน้อยได้พงได้เพชรกันไป ก็ไม่รู้จะเอาเพชรไปทำอะไรครับเก็บสะสมไว้แล้วกันเนาะเผื่อมีโอกาสได้ใช้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยว EP หน้าเราไปลุยกันต่อกันในโหมดแคมเปญครับภารกิจที่28 29 30 31นั่นเองเนาะแต่ว่า EP นี้เนี่ยก็เราค่อยๆเล่นกันไปทีละ4ภารกิจนะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ม catzgamer และเกม Stickman War Infinity Battle ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม